ปิดแล้วเฟสสอง ที่ดินแบ่งขายบ้านสันอุ้ม ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ราคาเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทต่อตารางวา เดินทางสะดวก ทางหลักถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ เชียงใหม่ดอยสะเก็ด เข้าซอยบ้านสันอุ้ม เจอวัดอมรารามสันอุ้ม เลือกทางเข้าได้สองทาง ตรงไป หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เลี้ยวขวา หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ที่ดินติดบ้านที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน สาธารณูปโภคครบครัน อาทิเช่น น้ำประปาส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าถาวร มีการวางระบบท่อระบายน้ำทิ้ง และเทถนนคอนกรีตไปบางส่วนแล้ว โอนโฉนดฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆ สถานที่ใกล้เคียง สวนทวีชน สอง กิโลเมตร ที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ด สี่ กิโลเมตร สนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร Central Festival สิบสี่ กิโลเมตร จากโรงเรียนดารา โรงพยาบาลแมคคอมิค เจ็ด กิโลเมตร ร้านอาหาร คาเฟ่ ปั๊มน้ำมัน ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ ในรัศมี สาม กิโลเมตร สนใจที่ดินแบ่งขายราคาถูก ติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ